สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Zoey Gamer อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อในโปรเจกต์วิ่งสู้กัดนะ แต่เราจะไม่เล่นใน SG นะฮะ เราจะเล่นในแบบSG Survival เราจะไม่เล่นฮะ เราจะมาเล่นใน SG Skywars นั่นเองฮะ เอ้ยเราบอกว่า Liftboard Skywars นั่นเอง มา ก็ไม่รู้ขอแยกทำไม อยู่แบบเดิมก็ดีแล้ว โอ้โน คิดว่าผมไหมล่ะ มารอเลย โอ้โหด่านพึ่งแย้ว ด่านพึ่งนี่เล่นไป10 รอบเลยนะฮะ โอ้โห ไม่เบื่อหรือไง ให้เล่นทั้งวัน เราขั้นแรกเราก็ต้องหากล่องฮะ จำได้ว่ากล่องในตัวพึ่งเนี่ยจะมีสัก3ชุดเองมั้ง อะไรประมาณนั้นกะโหลก ไป กะโหลก เสร็จก็เลย แบบเพื่อนๆอยากมาเล่นก็ นัดผมมานะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าเล่นด้วยแล้วกัน มาเล่นด้วยกัน มันก็จะน่าจะสนุกกว่านี้แหละเนาะ ถ้าเล่นด้วยกันเยอะๆจริงไหม เนาะเนาะเนาะเน่เน่เน่เนาะเนาะ มันต่อใจ เกิดมานานกว่า10 ปี แฟนสักตัวก็ไม่มี เอ้ย แมว ไม่ดีฮะ เด็กๆไม่ควรฟังครับ รายการนี้ เป็นรายการสำหรับอนุบาลชมครับ มันเกี่ยวกันไหมครับ ไม่เกี่ยวเลยฮะงั้นก็เลิกพูดฮะ จบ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  เอานี้ไว้ทับหัวคนเล่น ความคิดช่างชั่วร้ายมากครับเด็กคนนี้ เนี่ยตามภาษาคนหล่อเขาทำอย่างนี้แหละครับ แอปอะไรก็ไม่มีใครมาแนะนำสักที แอปหน้าจอดีๆเนี่ย อ้าว เกิดการฆ่าเหรอวะ ที่ไหนเอ่ย ผมก็ไม่รู้ที่ไหนนะ On the Skywalk Game เอ้ย เอ้ย ชื่อใครแวบๆอยู่ตรงไหนแว่ เราไปเอาของต้องของอะไรก่อนดีกัน เฮ้ย กูไม่ได้วางขนาดนั้น วางแบบมันขึ้นเร็วมากเลยท่านผู้ชมเอ้ย กว่าจะขึ้นนะฮะ อุ้ย อุ้ย ก็โทษนะ ชัดเด้งนิดนึง เอ้ย ขอซับหน่อยฮะ ขอซับเจกหน่อยฮะ เออ ปิดไว้ เราได้กางเกงแล้ว ชุดนิดนึง มีคนไม่อยู่กลางกันเลยครับ เราก็ไม่รีรอฮะ ขึ้นชั้นบนสิครับอย่างนี้ เรื่อยๆอย่างนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆฮะ เขาจะรู้ตัวหรือเปล่านะไม่รู้ แล้วก็ทำของเราไปฮะ เราจะไปฆ่าที่หลังฮะ วันนี้บินกัดแล้วฮะ อันนี้ เราจะมาบินกัดกันในสกายวอลแทนนะ จากวิ่งกัดมานานนะ บินไปกัดเขาฮะ เราก็จะไปกัดมันให้เละๆเวะๆเลยอ่ะ ไปทางเขาอะ รู้สึกว่าเขาจะตามขึ้นทางบนนะฮะ โอ้โห รองเท้าไดมอนด์นะพี่น้อง รองเท้าไดมอนด์เหรอ คิดว่ากลัวไหม กลัว กูจะพูดอะไรฮะ เขาไม่รู้ตัวมั้ง เฮ้ย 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 อ้าว อ้าว เนี่ย เราขึ้นสูงหน่อยนึงฮะ ลองกัดกับเขาอะรู้สึกว่า เขาจ้องมองเรานานแล้ว จะกินเราเลยไหมฮะ กินผมเลยไหม กินผมเลยไหม อ้าว ปาไม่ได้อีก อ้าว อะไรวะ เฮ้ย มาอย่างนี้สิ เออ ตายเลยฮะ โอ้โห ตายเลยฮะแล้วผมก็จะ พาพี่ๆน้องๆไปต่อนี่ครับ ขออีกสักตาหนึ่ง แหมเมื่อกี้แบบมันยังไงอะไม่ใช่อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ใครมาแกล้งผมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจฮะ ไม่อันนี้เว้ย เอ้ยอย่า โอ้ยแมปไม่โหลดฮะ โหลดแล้วโหลดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาซื้อของพวกนี้ให้ได้นะเก็บตังค์ เก็บตังค์อยู่ครับเก็บตังค์อยู่ เล่นได้ละด่านไหน กำ พึ่งอีกแล้วฮะ ไม่มีเฮียอะไรนอกจากพึ่งเลยฮะอุ๊ย สุภาพสตรีและเด็กน้อยผู้ที่รับชมอยู่ครับ กรุณา หุบตูดหุบปากกันด้วยนะครับ ขณะนี้ได้เกิดการพูดจาไม่สุภาพขึ้นอีกแล้วครับ มันเกี่ยวไหมเนี่ยมา ลุยลุยลุยเดี๋ยวนั่นต้องมาหาเราแน่นอน คุณเชื่อผมไหม เดี๋ยวมันมาหาเราเราก็จะฆ่ามันทีหลัง อุ้ยอาหารรองเท้าหมวกดาบ ดินไม่เอาหรือจะเอาไม่เอาดีกว่า เรามีดาบ Star Wars เล่มหนึ่งแล้ว ดาบ Star Wars ฮะ พี่ครับ ถามว่าดาบ Star Wars โหดไหม โหดครับตรงไหน เอ้ย รู้สึกว่าทางนี้ ชุดเกราะมันจะดีกว่าครั้งที่แล้วที่ผมเคยอยู่นะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครั้งที่แล้ว เราก็ไปกันเถอะพูดมากันจัง เดี๋ยวก็โดนพี่เขาแดกไปเหมือนเมื่อกี้หรอก เขาพูดจะ มาก่อนเสมอ จริงปะวะ ก็ไม่รู้สินะครับ นั่นนะ ชุดเราโหดด้วยแต่ไม่มีเราไม่มีกล้องหาเลย เอ้ยไม่ใช่สิเราไม่มีบล็อกอะไรเลยฮะแล้วเราจะไปยังไงฮะ มีบล็อกดินอย่างเดียวฮะ เล่นสาย ตีอย่างเดียวนี่ฮะเดินตีฮะ เราไปต่อเลยเอาบล็อกดินมา นี่ฮะเราแค่นี้ก็ มีสิ่งที่พอเพียงครับพร้อมจะไปกลางฮะ เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้เว้ยกลางพ่อมีตรงนี้เหรอ ไม่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ ขึ้นไปเรื่อย นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ มันใช่ไหมวะเนี่ย ไม่ โอ๊ยขอโทษชัดเด้งอะ รู้สึกว่าแชทจะเด้งฮะ เด้งมาไปแล้วฮะ เด้งจนลงผมค้างแล้วฮะ มันไม่ใช่เวลาฮะ แหม มันไม่ใช่เวลาฮะ ตอนนี้กำลังอัดอยู่ฮะ ขอโทษนะฮะ ไม่ตอบวันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ตรวจคลิปอยู่ครับ กรุณาอย่ากรวนครับ <laughs> เขาบอกให้รู้ไว้นะ ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกงเกรียนอะไรกันอีก ใช่ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนใครจะมาผมนะ คงไม่มีหรอกนะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย มีคนตกไปตรงนั้นอะหรือเปล่า ก็อาจจะใช่อะ เราขอไปเอาหาบล็อกก่อนฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะขาดแคลนบล็อกนะ ไม่ใช่บล็อกดินเนี่ย เฮ้ย ใครมา จะมาก่อนเราเหรอ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ยอม ไม่ยอม เฮ้ย มันมาถึงก่อนเราแน่เลย รู้สึกว่ามันจะใกล้กว่าเราเยอะเลย อ้าว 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 อย่างเงี้ย อยู่นี่ฮะ อยู่นี่ฮะ อุ้ย แหลกครับ แหลก แหลกครับ จะทำเขาเลยตู้ จะทำเขาเลยตู้ โอ้ย เขาชุด เขามีไดมอนด์ หมวกไดมอนด์ โอ้ย แล้วแหลกอะ ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย ไม่ช่วยอะไรเลยอะ โอ้โห เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ซัด ซัด ซัดเนี่ย รออะไรฮะ อ้าว ไม่ให้ลงเว้ย ขึ้นนิดนึง อ้าว ไปไหนแล้ววะ ไหนกันแล้ววะ ไปไหนกันแล้ววะ ฟาเคน โอ้โห ไอคนนี้มันใส่โหดจริงอะ มันใช้ได้ไง อ้าว นี่โดนอะไรตีเนี่ย อ้าว งงครับ งงครับ ตายไปได้ไงฮะ อ้าว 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 ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้แล้วฮะ นะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ channel ด้วยนะ นะ บาย